สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนเพจ Admire ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาก่อนเวลาสักช่วงหนึ่งก่อนก่อนรับประทานอาหารเที่ยง
ครับ
นะคะ วันนี้เรามีสีสันสวยๆงามๆมาให้ท่านท่านผู้ชมแล้วก็แฟนเพจ Admire ทุกท่านได้ได้ชมรถสวยๆอันอีกนะคะ วันนี้คุณซันค่ะ คุณซันคือพนักงานคือเซลล์ใหม่พนักงานพนักงานต้อนรับใหม่
ใช่ครับ ก็ จะมาแนะนำตัวสองคันนี้นะครับสีเหลืองเนี่ยจะเป็นเต้าโตโยต้ายาริสนะครับเป็นรถแล้วก็ตัวนิสสันมาร์ชนะครับสองสองคันนี้นะครับจะเป็นรถประหยัดน้ำมันอีโคคาร์
ใช่ค่ะ หนึ่งจุดสองอ่าเป็นเครื่องพันสองทั้งสองตัว
ครับผม
แล้วก็เป็นรถที่ปีใหม่ แล้วก็สังเกตสีนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังสังเกตสีนิดนึงจะเป็นสีลูกกวาดสีแบบโอ้โหแบบ
นางฟ้าเลยสภาพนางฟ้าเลยครับ
สภาพนางฟ้าแล้วแล้วไม้ไม้เป็นไงคะคุณซัน
อ่าถ้าถ้าเจ้านิสสันมาร์ชนะครับไมล์เนี่ยน้อยมากจะอยู่ที่ประมาณหกพันเอง
อ่า โอเค
นะครับ
ค่ะ
มาครับแล้วก็เดี๋ยวผมพามาชมรถรอบๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็คือน้อยทั้งคู่เลยใช่ไหมครับไม่น้อยทั้งคู่เลย
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวเริ่มต้นเริ่มต้นที่คันนิสสันมาร์ชก่อนแล้วกันนะคะ
ใช่ครับนิสสันมาร์ชสีฟ้านะครับดูครับโฉมหน้าเป็นโฉมที่ใหม่ที่สุดเลยนะครับโฉมล่าสุดเลยตัวนี้ครับต้องบอกเลยเป็นสีฟ้าเนี่ยจะผู้หญิงน่าจะชอบนะครับรถเนี่ยเป็นสภาพนางฟ้าเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูรอบคันนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้โหเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนเปลี่ยนไปใช้รถที่ใหญ่กว่านี้นะครับก็คือคันนี้อาจจะเป็นรถคันแรกของเขาอ่ะนะครับแล้วก็ขับคล่องแล้วเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนแค่ หกพัน กว่าโลเองน้อยมากๆนะครับแล้วก็เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับรถปีเดียวเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชมรอบคันนะ
รถที่คันเล็กๆนี่มีข้อดียังไงบ้างครับผม
ก็คือตัวตัวนี้นะครับหลักๆเลยที่นิสสันเนี่ยเขาออกมาเป็นตัวนิสสันมาเนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันนะครับอีโคคาร์ขึ้นชื่อว่าประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว อัตราเฉลี่ยเนี่ยตอนนี้วิ่งเบาๆเลยอะประมาณสิบกว่ากิโลลิตรแน่นอนต้องมี สิบหก สิบเจ็ด นะครับแต่ตัวนี้เขาโฆษณาไว้ ยี่สิบ กิโลลิตรนะครับแต่ใช้จริงแล้วเนี่ยถามจากลูกค้าอยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตร
ก็ถือว่าประหยัดพอสมควร
ประประหยัดได้เลยประหยัดเลยครับแล้วเครื่องเล็กด้วยตัวนี้ครับ
แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาถอยจอดที่แบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยขับสะดวกใช่ไหมฮะ
ขับ ขับไปไหนขับไปไหนมาไหนสะดวก
ใช่ครับ
ในกรุงเทพนี่สะดวกสบายที่จอดรถตามห้างตาม
ใช่หรือว่าตามที่ไหนที่เราไปธุระหรือแหล่งชุมชนอะไรอย่างเงี้ยซอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าได้นะฮะ หรืออยากอยากให้ดูสีจริงๆเป็นไงผู้ผู้มีคนถามถามถามมามั่งยังครับว่าราคาเท่าไหร่
นี่กำลังดูให้นิดนึงนะคะ
เป็นโคมไฟหน้าก็ดีไซน์สปอร์ตนะครับใหญ่โตแล้วก็สว่าง เห็นชัดอะครับ สีเนี้ยเห็นมาแต่ไกลเลย <laughs> ว่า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  ว่าสวยนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะครับผม นี่ครับลูกค้าเดิมเนี่ยติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะเป็นหกสิบรอบคันก็คือตอนกลางคืนขับสบายปกตินะครับแล้วก็เปิดเข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัย power นะครับผมตัวนี้พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้นะครับแล้วก็จะเป็นระบบ อืมระบบแอร์นะครับแอร์ก็จะเป็นแบบแอร์แบบ manual วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มาพร้อมกับแอร์แบ็กสองลูกนะครับก็คือคู่หน้า นะครับ
เดี๋ยวขอขอขออนุญาตนั่งให้ดูนิดนึงนะคะ
ได้ครับก็คือกว้างครับขนาด
ครับ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ ลองนั่งดูจะเป็นยังไงนะคะ
ตัวเล็กแต่ว่าสูงสูงร้อยหกสิบเจ็ดความความ
อ๋อสูงร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่เพราะความสูงของหลังคาเนี่ยมันรู้สึกว่าโปร่งมันรู้สึกว่าโปร่งโปร่งสบายอะค่ะคันนี้มันนั่งแบบไม่อึดอัดนะคะคันนี้มันดูดูแล้วไม่ไม่อึดอัดดูแล้วแบบ โปร่งโล่งอะค่ะลองลอง
ก็คือ
ลองดูค่ะ
คือพี่หนุ่ยเนี่ยสูงร้อยหกสิบเจ็ดก็คือนั่งได้แบบเหลือเยอะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่
มากๆเลยนะฮะ
ใช่สบายนะคะอันนี้ไม่พูดแบบว่านั่นนะเพราะว่าไม่ใช่ไม่ไม่ชอบรถคันเล็กๆอยู่แล้วปกติจะจะขับรถใหญ่ๆแต่นี่พอบอกมานั่งคันนี้แล้วรู้สึกว่าโอเคดูนะ
ครับ
ดูดูดูโอเคเลยอ่ะ
แล้วสังเกตดูข้างบนคือเขาเรียกอะไรนะพลาสติก
ใช่ ยังยังไม่ได้แกะอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะอันนี้ยังไม่ได้แกะออก
ยังไม่ได้แกะออกเลย อืม ก็
ลองดูลองขอดูคุณอ่าขอ กุญแจนี่
แจใช่ไหมฮะ
กุญแจครับเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูครับ
ใช่ครับสตาร์ทให้ฟังให้ดูเลขไมล์
ให้ดูเลขใหม่ สีสวยค่ะ คุณวานิดาสอบถามราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้
เนี่ยครับ เลขไมล์
เลขใหม่เท่าไหร่หกพัน
หกพัน
หนึ่งหกหนึ่งสองศูนย์ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
เริ่มต้นหกหนึ่งสองศูนย์รถรถปีรถปีสิบ
รถปี
สิบสิบแปดเนอะ
นี่ครับสิบแปดครับรถปีเดียว
ค่ะรถปีสิบแปดมีวารันตีเหลือๆอีกสองปี
ใช่ครับหมด
นะคะ
ประมาณปีสองพัน
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะ
ยี่สิบเอ็ดใช่ครับการันตีจากศูนย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลขไมล์แท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
มาครับเดี๋ยวผมพามาดูเบาะนะครับ <laughs>
เบาะด้านหน้านี่
เบาะด้านหน้าดีไซน์ two-tone นะครับเป็นกำมะหยี่นะครับผมก็คือรักษาง่ายนะครับ
อืม
ก็คือ
มีข้อดีก็คือกระชับใช่ไหมฮะนั่งแล้วแบบ
ใช่
รู้สึกกระชับ
ครับผม ก็คือเบาะเนี่ยสภาพยังดีอยู่เลยนะฮะดูไม่มีรอยเปื้อนหรือว่ารอยขาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอ present นิดนึงนะครับโหเจ้าของเดิมเนี่ยไม่เคยสูบบุหรี่หรือว่าอะไรในรถคือรถเนี่ยไม่มีกลิ่นอับแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชมเบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็ยังตกแต่งดีไซน์เป็นสี two-tone อยู่เหมือนเดิมนะครับเบาะหลังเนี่ยแทบจะไม่ได้นั่งเลยนะครับ belt เบิลอะไรเนี่ยก็ยังครบอยู่นะครับมีหัวหมอนให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีที่เก็บสัมภาระอยู่ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นห้าประตูนะครับก็จะเป็นแบบฮาชแบ็ก เนี่ยครับเดี๋ยวผมพามาดูเจ้าเนี่ยครับ Nissan March แล้วก็นี้คืออ่า Admire ก็คือโชว์รูมเราเองนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยยังไม่ค่อยได้ใช้รถเลยเนี่ยครับมาเดิมๆเลยก็คือเหมือนแบบเป็นถาดรองหลังนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย แล้วก็พูดถึงเรื่องยางอะไหล่ไม่ต้องถามนะครับว่าเคยใช้หรือยังไม่เคยแน่นอนนี่ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ชม เนี่ยครับยางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ ครบเลยอะครับใหม่ๆเลย <laughs> นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ชมรอบรอบคันอีกสักทีหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะคะ คุณพุทธิวัฒน์นะคะ สวยจริงเห็นมากับตาตัวเองแล้วครับ
อืม
โห เป็นไงคะคุณเฟรม
เป็นไง
เป็นไงคะคุณเฟรม อันนี้ <laughs> สวยจริงนะคะ
สวยลูกค้าบอกจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
เห็นมากับตาตัวเอง ขอบพระคุณมากค่ะ คุณพุทธิวัฒน์นะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากจริง ๆ อันนี้เราเราไม่ได้เอ่อ
อ๋อลูกค้าเก่าด้วยคุณพุทธิวัฒน์
มี ใช่ ใช่เพิ่งเพิ่งจะเข้า
สสวัสดีครับคุณพุทธิวัฒน์ครับ <laughs> สวยไหมครับคันนี้ อ่ะครับ
โอเค สีนี้สีฟ้าเนี่ยอาจจะถูกใจสาวๆใช่ไหมฮะ อยากเห็นรถที่แบบ เอ้ยหนุ่มๆน่าจะชอบ
อ๋อหนุ่มๆด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
ห นุ่มๆนี่มีแบบ <laughs> สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชุดแต่ง
ราคาราคาเมื่อกี้มีคุณวนิดาเขาถามมา
ชุดแต่ง
เราเออเราบอกราคาไปหรือยังยังใช่ไหมฮะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งคุณวนิดานิดนึงอะนะครับ ราคาเนี่ยครับอยู่ที่สามเจ็ดเก้านะครับ ก็คือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หรือว่าลูกค้าเนี่ยดาว เก้าพัน นะครับ ตกผ่อนเนี่ยอยู่ที่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเองนะครับ ถ้าตกเป็นวันเนี่ยวันละ สองร้อย กว่าบาทเอง
ค่ะ
ถูกมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สภาพนางฟ้ามากๆ
ค่ะ ในกรณีลูกค้ามีเครดิตดีนะคะ เริ่มต้นที่ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ได้สบายๆเลยค่ะคันนี้
ครับผม
นะคะ เริ่มต้นกันกันได้เลย
ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยเรื่องการจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยก็ถามมาตอนนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ โทร ค่ะหรือหรือโทรนะคะ ศูนย์แปดเจ็ด ห้าศูนย์เก้า เจ็ดแปดเจ็ดแปด ได้ทุกได้ทุก ยี่สิบสี่ เออได้ทุกวัน
เออ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ว่างั้นเถอะ
อ่า
เอาเอางั้นเถอะ เพราะ call center เรามีรับทุกทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
พี่หนุ่ยก็จะรอรับใช่ไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยวโทรกลับทันทีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มาดูดูคันสีเหลืองเหมาะกับใครนะคะคุณเฟรม
คันสีเหลืองเนี่ยผู้ชายผมก็ขับได้นะ ผม
เพราะเพราะรถตัวนี้มันสปอร์ต
อ๋อ
ใช่เพราะว่า
ด้วยดีไซน์สปอร์ตเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
มีชุดแต่งครบด้วย
ใช่แล้วใจ
มันเป็นหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองที
คันนี้เป็น
อาร์ ดี Sport Touring เอ่อ Sportivo นะคะ
ครับผม limited
อ่าปี ปี สิบเจ็ด ค่ะ คันนี้ warranty เหลืออยู่ที่เอ่อสิ้นปี สิ้นปีนี้นะคะ ยังเหลือเต็มเต็มเหมือนกัน มีชุดแต่งลองลองดูค่ะ รอบคันก่อน
สีสวยนะครับสีสวยเงาเงามากๆเลย
สีสวย แล้วรถคันนี้รู้สึกว่าจะผลิตออกมากี่คันนะคะ
อ่าประมาณสองร้อยคันครับผมนะครับ ก็คือที่ผลิตมาเนี่ยก็เฉพาะสีเหลืองเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ สวยสวยผมชอบมากเลยครับ ทั้งตัวสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างนะครับ แล้วก็กันชนประตู
ล้อแม็ก ที อาร์ ดี แท้
ใช่ ที อาร์ ดี แท้นะครับสิบ สิบ อันนี้จะเป็น แม็ก สิบห้า นะครับ
อืมครับ
แม็ก สิบห้า ยางนี้ก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับผม ยางปีหนึ่งหนึ่งหกนะฮะ ก็ถือว่าสภาพดี แล้วก็ตัวสเกิร์ตไหมครับ สเกิร์ตข้างก็สวยนะครับ เป็นรอบคันนะครับ ตัวแต่งของ อันนี้แต่งมาจากห้างเลยนะครับ ก็คือออกศูนย์เลย อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ การันตีได้เลยว่า Admire เนี่ย อ่า ตัวรถ คัสซี ตัวถังเดิมแน่นอนนะครับผม เนี่ยครับ แล้วก็จะเป็นตัวเจ้า ด้านหลังนะครับ นี่ครับ สเกิร์ตหลังก็ยังเป็นตัว ที อาร์ ดี เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องซูมรอบๆคันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีพวกกล้องมองหลัง อันนี้เดิมๆเลยนะครับ รถเดิมๆก็คือเป็นตัวท็อปสุดของตัว Yaris เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมีราวหลังคาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวตัวแต่งของ ที อาร์ ดี Sport อีกนะครับผม ใครอยากรู้อะไรหรือว่าอะไรก็ถามได้เลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่วยเชียร์ Admire หน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวเนี้ยโหฟิล์มเนี่ยดำมากเหมาะเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากขับไปไกลๆ ไม่อยากให้ใครเห็นเนี่ยครับมองแทบมองภายในแทบจะไม่เห็นเลย
คือฟิล์มอ่ะเหมาะกับรถถูกไหมคะเพราะมันได้เหลืองเหลืองกับดำเหมาะเหมาะกับรถ
ใช่เพราะรถเนี่ยมันสปอร์ต <laughs> นะครับไปครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในชมภายในของ Nissan March ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคันนี้มาชมภายในของ Yaris นะครับ ตัวนี้จะเป็นสปอร์ตเนี่ยครับเดี๋ยวก็มาดูที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็ตกแต่งโดยหุ้มหนังนะครับผมเป็นไงฮะแล้วก็ตัวนี้ Airbag ไม่ต้องถามนะครับ Airbag ก็จะมีให้สอง สองลูกเหมือนเดิม คู่หน้าระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับสภาพเบาะใหม่กิ๊กนะครับเรือนไมล์ก็สวยแล้วก็แผงข้างนะครับ ตกแต่งสปอร์ตนะครับผมเป็นแบบคล้ายๆแบบ Kevlar นะครับ สวยอะครับ <laughs>
ก็คือตกแต่งภายในเนี่ยก็จะรับกับด้านนอกที่เป็นสีเหลืองเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ จะออกแบบสปอร์ตสปอร์ตก็คือให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนให้พี่หนุ่ยลองไปนั่งดูนะครับ
พี่หนุ่ยอีกแล้วเหรอมามามาได้ได้
<laughs> พี่พี่หนุ่ยอีกแล้ว <laughs> รบกวนนะครับ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
ครับ
คือเบาะเขาก็จะเป็นเบาะเบาะหนังด้วย
ใช่เป็นเบาะ
ขอกุญแจนี้
เบาะหนัง ที อาร์ ดี Sport นะครับ เดินด้ายสีเหลืองนะครับ เป็นแบบตะเข็บคู่วัยรุ่นชอบแน่นอน
ขอขอขอดูเลขไมล์นิด
ได้ครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวให้คุณหนุ่ยโชว์เลขไมล์นะครับนะครับ เครื่องนิ่ง
เดี๋ยวพอเขาเข้ามาดูจริงๆเนาะ มีโทนดำ
นะครับ เลขไมล์ตัวนี้นะครับ ถ้าถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังแล้วกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ สภาพเนี่ยยังนางฟ้าอยู่เลยนะครับ ระบบแอร์นะครับ ก็เป็นแอร์แบบออโต้ แล้วก็มีจอทัชสกรีนให้ลูกค้าด้วยนะครับผม
นั่งแล้วเป็นไง
รับชม รับชม ดี วี ดี ได้เลย
โอเคค่ะของเราอ่ะมันรู้สึกสะอาดแล้วก็ดู
อ๋อรู้สึกสะอาดเลยนะ
รู้สึกสะอาดแล้วก็แบบว่าได้ได้แบบยังไงอ่ะเขาเรียกได้ใจจริงๆอ่ะ
ยังได้กลิ่นใหม่อยู่เออ
ยังได้กินใหม่อ่ะอืม
ข้างในก็จะเป็นออกโทนสีดำนะครับ
โทน ใช่ใช่
ผมนี่ก็จะชอบสีดำเป็นพิเศษ
อืม
ก็เห็นอันนี้ก็โดนมากๆเลยครับ
โดนใจ
สีดำดูสปอร์ต <laughs> เนี่ยครับเบาะหลังก็
ใช่
ตอนหลังเหมือนเหมือนยังไม่เคยได้นั่งนะคะ
ยัง ใช่ครับ
ไม่เคยแบบ
แทบจะแทบแทบจะไม่มีรอยนั่งแต่ถ้าแต่ถ้าพูดว่าไม่มีใครนั่งก็ไม่น่าน่าจะมีคนนั่งมาบ้างนะครับ
ด้านหลัง ก็คือด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นออกนุ่มๆนะ จะไม่แข็ง
ใช่ครับ หนังจะนุ่ม
ใช่ เป็น ฟองน้ำเขาเนี่ยจะดูนุ่มมาก
ใช่ครับเนี่ยครับก็มีเก็บ belt อย่างดีอุปกรณ์ด้านหลังก็ยังครบอยู่นะครับ
ครับผม
แล้ว ก็เดี๋ยวดูดูให้กล้องดูซูมไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วด้านแล้วเบาะด้านหลังเนี่ยพับได้ด้วย
อ่าครับผมแล้วก็เดี๋ยวสาธิตให้ชมนะครับ ใหม่รถสภาพใหม่จริงๆสีนี่สวยเลยนะครับสีเหลือง
จุดเขาเรียกว่าจุดห่างระหว่างเข่าใช่ไหมฮะก็มีเยอะอยู่นะครับ
เยอะเยอะครับก็พอสมควร
คือนั่งสบาย
ใช่ครับก็คือไม่คือเดินทางไกลอ่ะพูดง่ายๆว่าไม่ไม่รู้สึกไม่รู้สึกเมื่อยหรือว่าแคบจนเกินไปนะครับพร้อมด้วยยังมีประตูที่ห้าก็คือรถสองคันนี้ก็จะเป็นฮัสแบ็กห้าประตูนะครับ นี่ครับเก็บสัมภาระได้นะครับผมก็คือเดินทางกันไปเนี่ยหลายๆคนเนี่ยกระเป๋าเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องกระเป๋านะครับก็คือไว้ด้านหลังได้เลยนะฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์นะครับว่ายางอะไหล่ยังอยู่ครบอุปกรณ์อยู่ครบนะฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวเปิดให้ชม นี่ครับ ใหม่กิฟกิฟเลย
ค่ะ
นะฮะ
ท่านลูกค้าเอ่อที่สนใจนะคะจะจะแวะมาที่บางที่แอดไมล์เนี่ยเราอยู่ระหว่างซอยจรัญแปดสิบเก้าถึงเก้าสิบเอ็ดนะคะเอ่อเยื้องโรงพยาบาลยันฮีนะคะลงจากพระรามเจ็ดมาก็เอ่อ
ใช่
เอ่อลงจากพระรามเจ็ดมาเนี่ยเราก็
ชิดขวา
ผ่านผ่านโรงพยาบาลยันฮีก่อนแล้วก็ชิดขวากลับรถ
กับรถก็จะเจอเอสมาอยู่ซ้ายมือเลย
ใช่ตรงสถานีบางอ้อค่ะ
คือสังเกตง่ายๆอีกอย่างหนึ่งใช่สถานีบางอ้อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับผมแล้วก็ เดี๋ยวราคานะครับราคาเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบก็คือราคาคันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องซูมไปดูรอบคันก่อนแล้วก็ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้พิเศษฟรีดาวน์นะครับ เหมาะ ใช่ครับเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถแต่ว่า ยังขับไม่คล่องหรือว่าอะไรเนี่ยคันนี้บอกได้เลยว่าน้องๆป้ายแดงเลยแต่ราคาเนี่ยห่างจากป้ายแดงมาก นะครับผ่อนเบาๆนะครับตกวันละแค่สามร้อย นะครับสามร้อยเองนะฮะ ผมว่าถูกมากๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆ
แถมได้ชุดแต่งอีกด้วยนะฮะ
ใช่ครับคือ ลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้เลยว่า คือถ้าแบบไม่ชอบสีซ้ำใครหรือว่าไม่อยากเหมือนใครเนี่ย ตัวนี้ครับการันตีใช่ตอบโจทย์แล้วก็สปอร์ตด้วยนะครับตัวนี้ครับ
ตอบโจทย์
เป็นไงมั่งครับถูกใจระหว่างสีสีเหลืองกับสีฟ้าเนี่ยถ้าถามผมนะผมเลือกไม่ถูก <laughs> ถามผมเลือกไม่ถูก
ของคุณซันชอบสีฟ้าด้วยเหรอฮะ
สีฟ้าก็ชอบครับแต่แต่ในใจผมผมชอบสีสีขาวที่สุดแหละ
นี่พอจอดคู่กันแล้วมันรู้สึกว่ามีแบบหวานนะ
<laughs>
ใช
หวานครับหวาน
หวาน่ลูกกวาด ลูกกวาดหวานๆใครที่ชอบแนวสปอร์ตก็ยาริสนะคะ
ใช่ใครก็คือถ้าจะให้พูดจริงๆก็ประหยัดน้ำมันพอๆกันนะครับแต่ถ้าเจ้าสีเหลืองเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับแต่ถ้าจะเป็นเจ้านิสสันมาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับผม
แล้วใครจะปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะคะ ได้ที่ไหนคะ
ครับ
อ่า <laughs> โปรโมทเหลือเกินนะเรื่องไฟแนนซ์นี่เราอยากเราอยากคุยเรื่องไฟแนนซ์มาก ศูนย์แปดเจ็ด นะคะ คุณลูกค้า ห้าศูนย์เก้า เจ็ดแปดเจ็ดแปด นะคะ ได้ได้ทุกได้ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ ไลน์ แอดใช่ไหมฮะ แอด admirecar นะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ โอเค
แล้วก็คนที่มาไม่ทันอยากดูย้อนหลังก็สามารถไปกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับที่
ที่
อ่า Admire Car Channel
ค่ะ YouTube at my car channel ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ ครับ
เอ่อหนุ่ยแล้วก็น้องซานแล้วก็น้องเฟรมตากล้อง
ครับผม ครับ
ขอจบการรีวิวรถลูกกวาดแล้วกัน รถสีสวยรถลูกกวาดไว้ไว้แค่นี้นะคะเผื่อมีปัญหาอะไรโทรได้เลยนะคะ
ครับผม
ตามเบอร์โทรที่ขึ้นมาหน้าจอ แล้วก็เอ่อการสื่อสารเอ่อเอ่อ แอด
ช่องทางการติดต่อ
ช่องทางการติดต่อการสื่อสารทั้งหมดที่ที่ขึ้นทางหน้าจอติดต่อได้เลยค่ะนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ